Money Product วันนี้เริ่มต้นกันที่บลจ.ทิสโก้ค่ะ ออกกองทุนเปิด Tisco Oil Trigger 8% กองที่ 4 ตั้งเป้ายกเลิกโครงการที่ 8% ใน 8 เดือน เป็นกองทุน ETF ที่ลงทุนเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนสอดคล้องกับอัตราเปลี่ยนแปลงของราคาสัญญาฟิวเจอร์ ที่อ้างอิงกับน้ำมันดิบคุณภาพดี เสนอขายแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ ด้านบลจ.ธนชาตออกกองทุนทริกเกอร์หุ้นไทย TJP Challenge 22 ตั้งเป้าหมายยกเลิกโครงการที่ 6% ภายใน 1 ปี และกองทริกเกอร์หุ้นญี่ปุ่น TJP Challenge กองที่ 1 ตั้งเป้าหมายเลิกโครงการที่ 7% ภายใน 1 ปี เสนอขายแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 3 มีนาคม 2558 ค่ะ ส่วนบลจ. CIMB Thai Principal เตรียมเพิ่มทุนกองทุนเปิด CIMB Thai Principal Daily Income Plus เป็น 5,000 ล้านบาท และคาดการผลตอบแทนที่ 2.5-2.8% ต่อปี เปิดขายอีกครั้งในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่บมจ.อินโดรามาเวนเจอร์ เตรียมออกหุ้นกู้วงเงินไม่เกิน 2.5 หมื่นล้านบาท อายุไม่เกิน 20 ปี อัตราดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดในขณะที่ออก และเสนอขายหุ้นกู้ในแต่ละครั้งค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ